สวัสดีครับ มวยไทยคำปอย100 เรื่อง EP ที่ 760 ไล่ทุบเพลิน หมัดเจอเข่าสวน บักโจ้ ส.อนุชาปะทะกับเชือน ไชเดน นักชกชาวกัมพูชา เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2561 หรือ 2018 ในรายการมวยไทยปะทะกุนขแมร์ที่ประเทศกัมพูชากติกากุนขแมร์ในพิกัดน้ำหนัก 60 กิโลกรัมกำหนด 5 ยก ยกละ 3 นาทีพัก 2 เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา ขอแนะนำช่องใหม่ ดูก่อนนอน ท่านจะหลับสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DARKCAST พอดแคสต์แนวหลอน ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องเล่าจากเงามืด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ฮะมาแล้วนึกว่าหนังผีอีกแล้ว คุณคำปอยเอาอะไรมาขึ้นต้นเนี่ยเป็นช่องหนึ่งที่จะเป็นทางเลือกสำหรับคนชอบแบบเขย่าขวัญว่างอย่างนั้นเหรออ้าว นี่ใคร ยังคงเหมือนเดิมครับอยู่ในมุมน้ำเงินนี่ คงเป็นคนไทย เพราะว่าสีแดงเขาจองแล้วนี่ มุมแดงนี่ มวยที่เป็นเหนือกว่า หรือมีภาษีดีกว่า หรือไม่ก็เป็นเจ้าภาพอย่างเงี้ย เขาจะใส่ชุดแดงไว้อย่างนั้นอยู่มุมแดง แต่ที่น่าสังเกตอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ปีตั้งแต่ปี 2561 ก็ยังมีเอ้านี่ไงโอ้อัตราส่วน อ้าวดูประวัติกันนิดหนึ่งเชือน ไชเดนอายุ 25 ปี สูง 168 เซนติเมตรน้ำหนัก 60 กิโลกรัม ชกมา 85 ครั้งชนะ 67 แพ้ 17 เสมอ 1 ส่วนบักโจ้ ส.อนุชา อายุ 26 ปี สูง 167 น้ำหนัก 60 กิโลกรัมเท่ากัน ชกมา 78 ครั้ง โอ้โห น้อยกว่าเขานี่เนาะ ชนะ 60 แพ้ 18 เสมอหาได้มีไหมอ้าว ตกลงกติกาโน่นนี่นั่นระวังหำกันกระจับบะได ขอมุม ก็โดยประมาณ เรานี่สถิติการชกก็น้อยกว่าเนาะ ของเรา 78 ของเขานี่ 85ส่วนสูงเรานี่เตี้ยกว่า 1 เซนติเมตร ไม่มีปัญหาน้ำหนักเท่ากันก็เป็นใช้ได้อ้าวพร้อมกรรมการทั้งพุ่นทั้งพี่ว่าจังไดโอ้โห ริงเกอร์สาวสวยกัมพูชาไม่ธรรมดาโทรศัพท์ของผมก็ดังปิ้งแป่งโยนไปแล้ว ยกแรกแหกหมาน มุมแดงก็ยังเป็นมวยเจ้าภาพ เพราะไปชกที่ประเทศกัมพูชา ของเรามีหนวดเครานิดๆนี่แหละบักโจ้ไม่ใช่นักเตะฟุตบอลของ อิตาลีนะบักโจ้ คนนี้ไว้หนวดเคราแต่บักโจ้นี่ไว้หางเต่า ก็ แม่มาพักหลังนี่รู้สึกว่าจะเลื่อมใสในพุทธศาสนามาหาหลวงพ่อคูณด้วยนะบักโจ้ อยู่ที่อิตาลีนักเตะว่าอย่างนั้นน่ะฟุตบอล อันนี้ก็ บักโจ้ไทยก็ชอบเตะแต่เตะคนแทน ว่ายังไง ขยับเข้าหาโอ้โหนี่ระวังให้ดีมัดนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย เขาบอกว่าเชือน ชายแดนหรือ เชิง ชายแดนอะไรก็แล้วแต่ผมว่าเชือนก็แล้วกัน ภาษาเขมรมาแปลเป็นภาษาไทยมันออกมาอย่างนี้เนาะไม่รู้จะบอกว่ายังไงถูกหรือผิดขออภัยไว้นะที่โน่นด้วย กางเกงแดงเตะซ้ายเข้าไปเราก็เตะขวาตอบ ว่ายังไงบักโจ้ เตะมาก็เตะคืนเถียงตลอด ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเท่าไรดูสิ ผมจู่หัวไว้หมัดแรกเข่านี่มันเป็นยังไง โยกยกก่อนยกหนึ่ง ก็ยังดูชั้นเชิงกันอยู่กรรมการก็คงเหมือนเดิมใส่ชุดขาวรองเท้าขาวถุงมือขาว บุรุษพยาบาลเหมือนเคย <laughs> ทำหน้าที่หลายอย่างโอ้โห นอกจากเป็นกรรมการยังดูแล ยุให้นักมวยต่อยกันด้วยนะเนี่ย โอ้โห แม่ดอกนี้สวยมากเลย มอนยันหลักนี่เขมรยันคนไทยนี่มา <laughs> เป็นยังไง ไม่มีหรอกมวยในกำแพงนี่แม่ จะหาที่ไหน มีเหลือในกำแพงที่ออกไม้ ออก หมัดเท้าเข่าศอกอย่างนี้มีที่ไหน เขาเรียกว่าเคลมมวยไทยชัดๆถึงในกำแพงมีมันก็ไม่ได้เป็นภาพเคลื่อนไหวนี่ไม่มีพระเกียรติไม่มีอะไรทั้งสิ้นนี่ก็เป็นที่น่าสังเกตด้วยพระเกียรติเราไม่มีแล้วครับท่านผู้ชม ฝากเตือนไว้ด้วยนะครับ ใครที่นำไปชกไปต่อยใส่ให้มันเต็มยศเลยพระเกียรติไม่มีแองเกิลไม่มีอย่าบอกว่ามันไม่ถนัดนะ เป็นข้อห้ามของเขมรหรือเปล่าไม่รู้เขาจะเคลมได้ทุกอย่าง ชกกับเขานี่ต้องครบชุดอ่ะดูแล้วมันขลังกว่าเอายังไงโอ้โหหักเหลี่ยมดอกนี้โอ้โหกิ้งโคโลเลย มึงจะต่อขาไหมบักลาพระสั้นวะ หมดยกพอดี โอ้ยอ้าวยกที่สองโอ้โห ไม่มีการให้น้ำเลย <laughs> อ่ะ คุณคำปอยอย่าพูดอีกนะอย่ากระพริบตานี่ FC ไม่ชอบเขาบอกงั้น ไม่พูดแล้วครับ ยกนี้ไม่ให้พูดก็ไม่ต้องพูดโอ้โห เตะโดนอากาศเป็นแผลเวอร์วะโอ้โดนถีบคืนโปรดทางตาดูให้ดีมีดีให้ดูยังไงเข้ามาโอ้ยหมัดแรกเขาอ่ะโอ้โหหมัดหนักเรากระเด็นเลยถ้าไม่มีเครื่องนี่ล้มเนี่ยโอ้เก็บปวดรวดร้าวปักเข้าไปปักนี่โอ้ยเนี่ยเซถลาเข้าไปวิ่งเข้าไปเข่าชนเข้าไป วิ่งเข้าไปชนเข่านี่โอ้ยดูความใส่ใจของบักโจ้ <laughs> ยังไงเตะปั๊บนี่มัดมัดระวังปักนะบอกให้ระวังไม่เป็นไรครับลูกพี่เข่าแดกเข้าไปแดกท้องเข้าไปเสียบเข้าไป โอ้โหความสะใจดูดิ ดูปักเข้าไปปังโอ้โหน้ำกระจายเลยพี่น้องยังยกเข่าเสียบเข้าไป โอ้โหเจ็บปวดรวดร้าว ปักเข้าไปหลบมัดหลบบอกให้หลบไม่หลบเอาไม่เป็นไรไม่หลบไม่เป็นไรเสียบเข่าเข้าไป โอ้โห รีเพลย์หลายๆมุมเหลือเกิน สะใจเลยไหมโอ้โห ขอโทษขออภัย ขอโทษอ้าย อ้ายให้น้องอ่ะ <laughs> 25 ปีเองเขา26อายุก็ไล่กันเนาะเรา26อ่ะ โอ้โหมีรักแฟนมวย เต็มสนามเลยครับท่านผู้ชม ไม่มีปัญหาไม่ต้องมานับคะแนนกัน ในที่สุดก็ ใครคนเดียวนี่บักโจ้ ส.อนุชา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  เรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ